มันจะขึ้นตามที่น้ำมันแช่ขัง
กลุ่มพอเพียงกระติบข้าวจากต้นไหล หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองผาสุกใต้ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ที่สมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ ที่มีการหารายได้เสริมจากการสานกระติบ หรือกระติบข้าวเหนียวจากต้นไหล แต่เดิมค่ะต้นไหลเป็นพืชที่มีอยู่มากในท้องถิ่น ทางชุมชนก็เลยคิดหาวิธีสร้างรายได้จากสิ่งที่มีอยู่ ปัจจุบันสมาชิกในแต่ละบ้านก็จะมีการปลูกต้นไหลกันเอง เพื่อเอาไว้เป็นวัตถุดิบโดยที่ไม่ต้องหาซื้อจากภายนอก ซึ่งก็ช่วยลดต้นทุน ผลิตภัณฑ์ของที่นี่ค่ะทำด้วยมือทั้งหมด และทางกลุ่มยังคอยพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกสรร ส่วนช่องทางการจำหน่ายก็จะมีออกไปตามหน่วยราชการต่างๆ แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อเองที่กลุ่ม
โควิดมานี่ปรากฏว่าหนึ่งราชการก็ไม่ได้จัดนิทรรศการตลาดทั้งหลายก็ ไม่มีไปขายไม่ได้ ปรากฏว่า ของเรานี่ ขายไม่ได้ที่มีส่วนอยู่ในกลุ่มของเรา แต่ถ้าเป็น ขาจรที่เขารู้แหล่งผลิตของเราเขาก็เข้ามาซื้อทางนี้ก็ขายไปก็ รู้สึกว่าทำอยู่ตลอดนะ
แล้วช่องทางออนไลน์นี่ขายยังไงบ้างคะ
ออนไลน์นี่เพิ่งจะมีมาส่งเสริมจากกศน.ตำบลของเรานี่จากเทศบาลจากที่ไปอบรมทางราชภัฏเขาจัดขึ้นเราก็เอาไปเขาก็ทำออนไลน์ให้ ลงใน YouTube นะครับ
ที่ผ่านมาค่ะทางกลุ่มก็สามารถปรับตัวสู้กับโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี เพราะตอนที่เกิดการระบาดใหม่ๆ สมาชิกก็จะผลิตกันเองอยู่ที่บ้านของแต่ละคนไม่ออกมารวมกลุ่ม นอกจากนี้ยังได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากหน่วยงานราชการต่างๆ อย่างที่กศน.ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ ที่มีการให้ความรู้ การอบรม และหาช่องทางการตลาดใหม่ๆให้จนปัจจุบันสามารถจำหน่ายสินค้าได้หลากหลายช่องทาง และตอนนี้ก็มีคนไทยในญี่ปุ่นเริ่มสั่งผลิตภัณฑ์เข้ามาแล้ว
มาช่วงหนึ่งที่เป็นห่วงของยุคโควิดนะคะตรงนี้นะคะขายสินค้าก็ขายไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าปิดกั้นทุกอย่างเนาะทางกศน.ตำบลแสนสุขก็เข้ามาดูแลช่วยเหลือในเรื่องการตลาดนะคะการตลาดตรงนี้ จะไปที่ไหนมั่งนะคะสุดท้ายก็คือเปิดเว็บไซต์ขายของออนไลน์ให้นะคะจนทุกวันนี้นะคะก็มีคนรู้จักชื่อเสียงของกลุ่ม จักสานของชุมชนนี้ค่ะ
แล้วผลตอบรับของลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ มีลูกค้าจากทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดหรือเปล่า หรือว่ามีแต่ในจังหวัดอย่างเดียว
ทั้ง นอกจังหวัดก็มีนะคะล่าสุดเข้าใจว่าส่งสินค้าไปต่างประเทศนะคะก็ของอาจารย์ชนติการนะคะเพิ่นมารับจากตรงนี้ไปนะคะไปที่ประเทศญี่ปุ่นประมาณ5ใบนะคะ ส่งสินค้าไปต่างประเทศด้วยค่ะ
นอกจากผลิตภัณฑ์จากต้นไหลจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความทนทาน ใช้งานได้นาน เหนียวแน่น และเก็บความร้อนของข้าวเหนียวได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักษาสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และยังไม่เป็นอันตรายกับร่างกายอีกด้วย ที่สำคัญค่ะ เป็นการช่วยให้คนในชุมชนมีกิจกรรมร่วมกัน สร้างความรักความสามัคคี และสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชน